เมื่อวันที่ล่าสุด คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติงบกลางฉุกเฉิน 864 ล้านบาท เพื่อเสริมสร้างความพร้อมและเพิ่มศักยภาพให้กับกองทัพไทย ในการรับมือกับสถานการณ์ความมั่นคงตามแนวชายแดน ที่ยังคงมีความผันผวนสูง คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นคือ การเบิกงบก้อนใหญ่นี้ภายใต้ภาวะเร่งด่วน มีความจำเป็นระดับใด และเม็ดเงินจำนวนนี้จะถูกจัดสรรไปที่ใดอย่างเจาะจง วันนี้เราจะวิเคราะห์และสรุปประเด็นหลักทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียด ตามรายงานของสำนักงานข่าวชั้นนำและสื่อมวลชน ครม.อนุมัติการเบิกจ่ายจากงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 864 ล้านบาท ซึ่งเป็นงบที่ไม่ได้ถูกกำหนดไว้ในแผนงบประมาณประจำปีล่วงหน้า นายกรัฐมนตรีได้ระบุว่า เงินก้อนนี้มีเป้าหมายเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการปกป้องอธิปไตย โดยเฉพาะในบริบทความตึงเครียดตามแนวชายแดน โดยไม่ได้มุ่งเน้นที่การจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ แต่เป็นการเตรียมความพร้อมด้านกำลังพล การส่งกำลังบำรุง หรือ Logistics และอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนโดยทันที เหตุผลที่ต้องใช้คำว่างบฉุกเฉิน แทนการใช้งบประมาณปกติ เป็นเพราะรัฐบาลต้องตอบโต้กับสถานการณ์ที่ต้องการความรวดเร็ว เช่นการเผชิญหน้าตามแนวชายแดน หรือเหตุการณ์ที่ต้องมีการเสริมกำลังอย่างเร่งด่วน การเบิกงบกลางฉุกเฉิน ช่วยให้หน่วยงานภาครัฐสามารถข้ามขั้นตอนการพิจารณางบประมาณประจำปีที่อาจกินเวลานานหลายเดือน ทำให้การสนับสนุนด้านการทหาร และด้านการป้องกันประเทศ สามารถดำเนินการได้ทันท่วงที และลดช่องว่างด้านความพร้อม ปัจจัยเร่งด่วนที่ผลักดันให้เกิดการอนุมัติงบก้อนนี้ในช่วงเวลานี้มีหลายประการ ประการแรกคือ ความตึงเครียดบริเวณชายแดนบางจุดที่ยังคงมีความผันผวนสูง มีความจำเป็นในการปรับกำลังพลและอุปกรณ์ให้สอดคล้องกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ประการที่ 2 คือ การบริหารความเสี่ยงจากเหตุฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เช่น ภัยพิบัติทางธรรมชาติในพื้นที่ชายแดน หรือความจำเป็นในการสนับสนุนด้านมนุษยธรรม รัฐบาลจึงต้องมั่นใจว่ามีมาตรการและทรัพยากรที่พร้อมสมบูรณ์ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดช่องว่างในความมั่นคงของชาติ แม้ว่ารายละเอียดการใช้จ่ายอย่างเป็นทางการ จะยังไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะอย่างครบถ้วนก็ตาม แต่จากแนวทางการใช้งบฉุกเฉินของกองทัพในอดีต เงิน 864 ล้านบาทนี้มักถูกนำไปใช้ในกิจกรรมที่สนับสนุนการปฏิบัติการภาคพื้นดิน และสนับสนุนกำลังพลในพื้นที่จริงดังนี้ 1. การเสริมกำลังและการขนส่ง งบส่วนสำคัญจะใช้เป็นค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าซ่อมบำรุงฉุกเฉินของรถและเครื่องบินขนส่ง ตลอดจนค่าใช้จ่ายในการเคลื่อนย้ายกำลังพลและเสบียงไปยังจุดที่เกิดเหตุการณ์อย่างรวดเร็ว 2. การจัดซื้อเวชภัณฑ์และสิ่งจำเป็นพื้นฐาน ซึ่งรวมถึงชุดปฐมพยาบาลทางการแพทย์ระดับสูง ยา และวัคซีน อาหารแห้ง และเสบียงสำหรับกองกำลังที่ต้องประจำการในพื้นที่ห่างไกลเป็นระยะเวลานาน 3. การซ่อมบำรุงและสำรองอะไหล่สำคัญ เพื่อให้ยานพาหนะ เครื่องมือสื่อสาร และอุปกรณ์ทางเทคนิคต่างๆ ที่ถูกใช้งานอย่างหนักในภารกิจเร่งด่วน ยังคงอยู่ในสภาพพร้อมรบอย่างสมบูรณ์ 4. การเพิ่มประสิทธิภาพระบบสอดส่องและลาดตระเวน ซึ่งอาจรวมถึงการจัดหาหรือซ่อมบำรุงโดรน เฝ้าระวัง หรือ UAV และอุปกรณ์ตรวจจับความเคลื่อนไหวทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเพิ่มความครอบคลุมในการลาดตระเวนตามแนวชายแดนที่ยาวไกลและเข้าถึงยาก 5. งบประมาณสำหรับตอบแทนและเบี้ยเลี้ยงฉุกเฉินที่จ่ายให้กับกำลังพลที่ต้องปฏิบัติหน้าที่เพิ่มจากปกติ หรือปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อันตราย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ ขอย้ำว่ารายการเหล่านี้เป็นการวิเคราะห์ตามรูปแบบการใช้จ่ายทั่วไปของงบฉุกเฉิน ด้านการเมืองและนักวิเคราะห์ได้แสดงความเห็นควบคู่กันไป นักวิเคราะห์หลายท่านได้เตือนว่า การใช้งบฉุกเฉินในวงเงินที่สูงนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความโปร่งใสในการตรวจสอบ หากไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดการใช้จ่ายที่ชัดเจน อาจนำไปสู่ข้อสงสัยและความกังวลเกี่ยวกับการตรวจสอบการใช้งบประมาณสาธารณะในภายหลังได้ แม้ว่ากองทัพจะยืนยันว่ามีความจำเป็นในการเตรียมความพร้อม แต่ภาคพลเรือนก็มีสิทธิ์ที่จะรับทราบถึงการใช้จ่ายของเงินภาษีเพื่อความมั่นคงของชาติ สรุปประเด็นสำคัญ ครม.อนุมัติ 864 ล้านบาท เพื่อเสริมความพร้อมและขีดความสามารถของกองทัพในการรับมือกับความเปราะบางของสถานการณ์ชายแดน นี่คือการตอบสนองอย่างเร่งด่วนต่อความเสี่ยงที่ไม่อาจคาดการณ์ได้ แม้รัฐบาลจะเน้นย้ำถึงความจำเป็น แต่ประเด็นความโปร่งใสและรายละเอียดการใช้จ่ายยังคงเป็นหัวข้อสำคัญที่ทุกฝ่ายต้องติดตามต่อไป ในภาพรวม นี่คือสิ่งที่กองทัพไทยจะได้รับตามกรอบการใช้เงินฉุกเฉินที่เป็นไปได้ 1. การเสริมกำลังและการขนส่ง 2. อุปกรณ์และเวชภัณฑ์ฉุกเฉิน 3. ซ่อมบำรุงยานพาหนะและอะไหล่สำรอง 4. สำหรับจัดหาระบบสอดส่องและโดรนสำหรับลาดตระเวน รวมถึงงบตอบแทนฉุกเฉินสำหรับกำลังพล
ช่วยกันเป็นกำลังใจในการทำคลิป เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ